สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ หรือท่านที่ดูคลิปผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดนะครับสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ ที่สำคัญครับ รับสิ่งดีๆ รับพลังงานดีๆ รับพลังบวกจากผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับ เป็นเข็มทิศในการนำทางนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปวิเคราะห์เรื่องแรกนะครับ ก็คือดวงการงานของท่านนะครับ ดวงการงานนะครับของท่านในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ท่านจะได้รับนะครับความไว้อกไว้ใจนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แน่นอนนะครับ การที่คุณได้รับความไว้ใจเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ งานที่คุณทำไว้นะครับ งานที่คุณกำลังทำอยู่ งานที่คุณที่ได้รับมอบหมายอยู่นะครับ ถ้าหากคุณตั้งใจทำมันออกมาได้ดีนะครับทำมันด้วยความสามารถสุดความสามารถ โอกาสมาถึงคุณแล้วครับเดือนนี้นะครับ โอกาสมาถึงคุณแบบโดดเด่นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานแต่ละงานชิ้นงานที่คุณได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่เนี่ย คุณต้องทำออกมาด้วยความรอบคอบนะครับทำออกมาด้วยความเต็มที่ละเอียดรอบคอบนะครับ คือสุดความฝีมือของคุณนั่นแหละนะครับ แต่ งานทุกงานนะครับ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจนะครับ จากเพื่อนร่วมงานนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานอันเนี้ยก็ขาดไม่ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับ อันนี้จะทำให้ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมากขึ้นนะครับอันนี้ลองไปใช้ดูนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณยังรู้สึกว่า จริงจังกับงานจนเกินไปนะครับ หรือว่าโฟกัสกับงานที่ทำจนเกินไปจนเกิดความเครียดเข้ามาอันนี้ สบายๆนะครับ รีแลกซ์บ้างนะครับ พาตัวเองไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนนะครับ ไปพักผ่อนตากอากาศไปท่องเที่ยวบ้างนะครับ ถ้าหากเกิดอาการอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ ผมจะบอกว่าโอกาสโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับดวงการงานของชาวราศีธนูนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนนี้นะครับ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะครับ มีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามานะครับทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยไปได้ไกลไปได้เร็วมากขึ้นนะครับ มีการลงทุนเพิ่มขยายธุรกิจนะครับ สามารถทำไปได้ด้วยดีเลยนะครับ แต่ถ้าหาก ลงทุนด้วยความไม่ได้รู้นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ก็คือการจะลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย หากเรามีความรู้นะครับ ในสิ่งที่เราลงทุนไปเพิ่มเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆในเดือนนี้นะครับ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าไม่มั่นใจ อันนี้ลองศึกษาหรือว่าปรึกษาคนที่คุณไว้ใจดูก่อน ก่อนที่จะขยับขยายธุรกิจหรือว่าลงทุนเพิ่มนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ธุรกิจมีโอกาสเจริญเติบโตนะครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับกำลังหางานทำอยู่นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ ลุยไปสมัครงานได้แน่นอนนะครับ โดนเรียกเยอะด้วย โดนเรียกไปสัมภาษณ์เยอะด้วยนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ถ้าไม่พร้อมสัมภาษณ์ไปคุณอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ สำหรับคนที่ตกงานแต่ว่าอยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ เริ่มลงทุนนะครับในเดือนนี้โอกาสดีครับ ฟ้าเปิดสดใสมากๆ ลงทุนทำธุรกิจได้เลยนะครับ ดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนนี้นะครับ มีรายจ่ายเข้ามามากขึ้นนะครับ รายจ่ายเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ สวนทางกันนะครับ รายรับกับคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขนะครับ ก็หนีไม่พ้นการวางแผนการเงินนะครับ อะไรนะครับที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้อะไรที่ระงับไปก่อน ยังไม่ต้องซื้อเดือนนี้นะครับ ไปซื้อเดือนหน้าเนี่ยก็ได้นะครับ ซื้อของเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับ ระวังนะครับ รายจ่ายฉุกเฉินเนี่ยจะเข้ามาทำให้คุณมีผลกระทบมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณวางแผนการเงินดีนะครับ ก็น่าจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โชคลาภก็มีเข้ามาให้เห็นประปรายนะครับ ดวงความรักนะครับ ดวงความรักคนโสดนะครับ ขอให้ใจเย็นๆนะครับ เดือนนี้ใจเย็นๆเลย เพราะว่าระวังจะมีเขาเรียกว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ระวังจะคุณจะเป็นตัวเลือกของคนอื่นนะครับ เขาอาจจะมีคู่แล้ว หรืออาจจะยังไม่ได้มีคู่ก็ได้นะครับ แต่เขามองคุณเป็นแค่ทางผ่านนะครับ มองคุณเป็นแค่ตัวเลือกนะครับ หรืออาจจะเจอรักซ้อนซ่อนเงื่อนรักสามเศร้านะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ค่อยๆเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ถ้าหากเขามาโกหกเรานะครับ สักวันนะครับ เราก็รู้ความจริงเองนะครับ ไม่มีความลับในโลกนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะครับ คบหาดูใจกันอยู่นะครับ ในเดือนนี้นะครับ คนรักของคุณเนี่ยนะครับ โลกส่วนตัวสูงมากๆนะครับโลกส่วนตัวสูงมากๆเหมือนแบบโอ้อยากขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับ ซึ่งเขาเป็นแบบนี้นะครับเขาอาจจะเครียดงานเครียดจากงานนะครับผมคิดว่าถึงเวลานะครับที่คุณจะลองหากิจกรรมทำร่วมกันดูนะครับทำกิจกรรมอะไรที่คู่ของคุณเนี่ยมีความสุขนะครับอาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปตากอากาศนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะนะครับแล้วแต่ความชอบของคู่ใครคู่มันอันนี้คุณลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ระวังการเข้าไปคุยกันนะครับแบบว่าไปคุยว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้เปลี่ยนไปทำไมเหมือนไม่ค่อยอยากจะคุยกับฉันเลยทำไมอยู่ๆแบบเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยระวังอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้คุณใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทะเลาะกันได้เลยนะครับแต่ถ้าหากคุณนะครับถือโอกาสนี้ในการทำคะแนนนะครับในการคุยกันในการเคียงข้างเขานะครับทำให้เขาผ่านในเรื่องของความเครียดเกี่ยวกับการทำงานนี้ไปได้นะครับ คุณก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับชีวิตคู่ก็จะมีความสุข happy ending นะครับคนที่แต่งงานแล้วนะครับมีโอกาสมีลูกด้วยนะครับมีโอกาสได้ข่าวดีนะครับมีลูกมาให้เป็นพยานรักทำให้ครอบครัวคุณสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนนี้นะครับอยากให้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายพอสมควรนะครับเนื่องจากความเครียดจากการทำงานเนี่ยมาเล่นงานคุณนะครับเวลาเราจริงจังเกินไปจนทำให้กดดันตัวเองจนเกิดความเครียดนะครับเพราะฉะนั้น relax relax สบายๆบ้างนะครับใช้ชีวิตสบายๆนะครับอย่าไปเคร่งเครียดมากเกินไปนะครับทำอะไรให้เต็มที่แล้วแต่ก็อย่ามากดดันตัวเองว่า ทำจนแบบว่าทำให้เราเจ็บป่วยเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับหมั่นสะสมบุญนะครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเหมือนที่ผมย้ำมาทุกคลิปครับไม่ว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคมากน้อยเพียงใดหากเราสะสมบุญนะครับเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีผมเชื่อว่าเรารวยอยู่แล้วนะครับเราสำเร็จอยู่แล้วเราจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหากเราเจออุปสรรคนะครับผมเชื่อว่าจะมีคนหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับสุดท้ายนี้ครับขออำนวยอวยชัยนะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับอวยพรให้คุณนะครับประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับทั้งคุณและครอบครัวร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านภายใน3วัน7วันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ